โดดแล้วเพื่อนตก
7
เดี๋ยวโดดเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ยิงเลยใครยิงไหนเลือกยิงไปเลย
3
ฝั่งไอ้นัทก่อนฝั่งไอ้นัทก่อนมันจะยิงเราเลย
ฝั่งนู้น
พี่นัทลงมา
ฟังเสียงปืน
ว่าแล้วพี่นัทโดนหักหลังไอ้ว่าแล้ว
อ้าวไอ้ทีมนั้นตกอ่ะ
ไอ้เหี้ยตก
ไม่ใช่กูเหมือนโดนโอ้โหไม่รู้
ไม่พี่นัท
ไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายหอมาด้วยสัตว์
โหไม่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหอหน้าเคลียร์หอหน้าเคลียร์
ไอ้บอกแล้วว่าหลบมาโอ้เลยพี่นัท5คนเลยอ่ะ
โอ้โหเย็ดแม่ฝั่ง
เนี่ยจริงกู
เหี้ยกูเกิดมากูตายเลยเหรอ
ไอ้ไม่เจอแม่งดูพี่นัท5คนอ่ะ
โบ๊ทกำแพงอ่ะมีคนขึ้นกำแพงอ่ะโบ๊ท
ใครขึ้นกำแพงครับ
มีคนขึ้นกำแพงอ่ะเปล่านุ
ทีมไหนครับปรับแพ้เลยทีมนั้น
นั่นน่ะปีนกำแพงอยู่อ่ะ
ใครครับ
เพื่อนปีนกำแพงอยู่เห็นมั้ยน่ะ
ไหนวะ
แตกแล้วแตกไปแล้ว ชีวะเอ้ยก๊อฟก๊อฟขึ้นกำแพง
เลย
ไม่พี่ ไม่ไหวจริง
ทีมสองแม่งหายอย่างไว
ตาย
อ้าว
ขอพูดหน่อยไอ้เหี้ยทีมสองมั่งโดนลุมมั่งทุกทางไอ้สัตว์ไงโอ้โหทุก
ไอ้ฝั่งหัวมุมก็ยังยิงมา
ลงยังไงก็ไม่ได้เหี้ยมันนับกันยังไงวะ
ฟังนะครับ หยุดพูดครับ เกมนี้โมฆะครับเพราะมีคนโกงปีนกำแพงครับ ให้แข่งใหม่ครับ
เย่
พี่ของมันปนนะ
ฟังนะแล้วครั้งต่อไปถ้าใครยังโกงอีกอาจจะถูกแบนจากการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
อ้าว
โอเคนะ
ห้ามลงจากหอคอยนะครับ
โอ้พี่โบ
จังหวะมันมั่วเว้ยจังหวะมันโดดกันบนหัวมัน
ทีมมึงอะหักหลังทีมไม่แต๋วมึงไม่ต้องพูดเลย
คำสั่งเอาใหม่เอาใหม่
กูเห็น
พี่ชีวะดูไหม
กูเห็นบอก
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ตัดโนโฮ
เฮ้ยล่วงว่ะ
ไอ้โนโฮมันเล่นกูอ่ะ
โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วพอก่อนเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้โตก่อน
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยอลิสว่ะ
ไรเหยอะ
ซอยมัน
สัตว์
ขอหนึ่งแล้วขอหนึ่ง
เฮ้ยหอสามสู้สู้หอสามสู้
หอสามไม่เหลือแล้ว
หอสามสู้สู้
หอสามตายไปแล้ว
เฮ้ยหนึ่ง
แล้วไอ้สัตว์
เอาเขาลงข้างล่างอ่ะเขาลงข้างล่างอ่ะ
ยังอยู่พี่ยังอยู่
กันแล้วล่วง
หอหนึ่งหมดครับ
เฮ้ยหอหนึ่งหมดฝั่งพี่นัทยิงเราฝั่งพี่นัทยิงเรา
ใครเขาเอากระเป๋ามาวาง
ยังไม่ได้ยิงเลย
มีไอ้คนยิง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพร้อมไหมฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
มันโคตรเกรียนเลยว่ะ มันโคตรเกรียนว่ะ
เอาดิยิงมาเลย
ชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อน
ใจเย็น
เคยเห็นไหมใครเปิดก่อนได้เปรียบ
ใครเปิดก่อนได้เปรียบนะเว้ย ครั้งนี้แล้วมึงโดนโกงนะเว้ย
นับให้สัญญาณหน่อย
ครั้งนี้แล้วมึงโดนโกงนะเว้ย
มีสัญญาณใครเปิดก่อนได้เปรียบ
นะ
สอง
หนึ่งสองเอ้า
เฮียระเบิด
โอ้ยเฮียระเบิดระเบิดโอ้ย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 กับแตก
ระเบิดไอ้เหี้ย โคตรโกงเลยหนึ่งสอง
เหลือคนเดียว
บังกันเองนี่
เหลือคนเดียวว่ะ
จบทีมเดิมนะ
เมื่อกี้
มันเหลือคนนึงมันเหลือคนนึง
เหลือฟ็อกเหลือฟ็อก
หมด
ครับ
ชนะเว้ย
พี่บาส
ครับ
คือตอนแรกทีมพี่นัทมันเปิดเราก่อนเลยวีเอสพารากอนน่ะ
โนโฮปใครครับ
ผมครับ
โนโฮปยิงผมทำไมครับไหนบอกพันกัน
ก็ฝั่งนู้นพารากอนเปิดฝั่งผมก่อนนะครับ
อ้าว
ผมไม่ผมแอบรู้นะแบบยิงกันไปมีหันไประแวงกันด้วยนะ
ไม่ เขาหันไปยิงเลย